สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ R ZIM Channel นะครับ วันนี้มารับสมัครแข่งขันแวนการ์ดออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นแวนการ์ดภาค V นะครับ เราจะใช้กติกา V Standard ในการแข่งขันนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลานะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ถึง สี่ทุ่ม ไม่มีค่าสมัครแข่งขันใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีใจพร้อมมาก็สมัครได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกติกาเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ ใช้การ์ดรหัสภาค V เท่านั้นนะครับ การ์ดที่ใช้ได้ก็กล่องตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นรูปให้หมดเลยนะครับ เป็นสินค้าการ์ดภาค V ทั้งหมดเท่าที่ออกมาตั้งแต่ชุด วี ที ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ รวมไปถึงการ์ด collabo ต่างๆนะครับ ไปจนถึงชุด วี ที ดี ศูนย์ หก นะครับ นี่มีการ์ดโคนงโคนัน อุลตร้าแมนแล็กนาล็อกมากันหมดเลยนะครับ และตอนนี้ก็มี clan ให้เลือกใช้มากมายเลยนะครับ การแข่งขันต่างๆนะครับ ก็เอามาใช้ได้เลย โดยที่ใช้กฎ clan fight นะครับ clan ไหนก็ clan นั้นเลยนะครับ นี่สนใจ clan ไหน deck ไหน deck ไหนเป็น deck ในดวงใจก็จัดกันมาได้เลยนะครับผม ตัดสินผลแพ้ชนะนะครับ เราจะใช้กติกาแข่งขันแบบ Best of One รอบเดียวรู้ผลเลย ใช้เวลาแข่งขันนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งน้องๆจะต้องเจอกับคู่แข่งทั้งหมด หก คนนะครับ หรือก็คือแข่ง หก รอบด้วยกัน ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่ม กินข้าวมาเยอะๆนะครับ อัดมาให้เต็มที่นะครับ แล้วก็มาใส่กับงานนี้เลยนะครับผม มาวิธีแจกของรางวัลนะครับสำหรับการ์ด พี อาร์ ประจำเดือนเนี่ย แจกตามจำนวน win ที่ทำได้นะครับ สูงสุดนะครับ เราแข่ง หก รอบใช่ไหม ถ้าเราชนะทั้งหมด หก รอบก็ได้ไปเลย หก ใบนะครับ และแชมป์นะครับ แชมป์นี่ก็คือผู้ที่ได้รับ win สูงสุดนะครับ จะได้รับของรางวัลนะครับ ก็คือแฟ้มแวนการ์ดสุดเท่นะครับ นี่มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลายบัตเตอร์ดาร์กนะครับ นี่ และก็นี่เลยซองสุ่มจากทีม เอ แอล โฟร์ นะครับ สาม ใบนะครับ ในชุด วี ซี พี ศูนย์ สี่ นะครับ แม่แข่งฟรียังขนาดนี้ ถ้าเก็บตังค์จะขนาดไหนนะครับ นี่ คนที่ไม่ชนะเลยนะครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่ามีรางวัลการ์ด พี อาร์ ประจำเดือนปลอบใจนะครับ ให้ไปเลย หนึ่ง ใบ แต่แข่งตั้ง หก รอบอ่ะ จะไม่ชนะเลยเหรอนะครับ พยายามเข้านะครับ เอาใจช่วยทุกคนนะครับ ภาค V ภาคใหม่นะครับ เชื่อว่าตั้งแต่ต้นขึ้นภาค V มาเนี่ย งานแข่งก็ไม่ค่อยจะมีใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่จะชำนาญในการแข่งภาค V ก็มีไม่กี่คนหรอกครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เหมือนเริ่มต้นกันใหม่หมดแหละ ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับผม ก็พยายามเข้าละครับ การจัดส่งของรางวัลนะครับ ก็คนละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองครับ แพ็คส่งให้อย่างดีเลย น้องๆสามารถประสงค์เข้าร่วมแข่งอย่างเดียวไม่ขอรับของรางวัลก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องจ่าย สามสิบ บาทนะครับ ของรางวัลจะจัดส่งให้ภายใน หนึ่ง สัปดาห์หลังจากจบการแข่งขันนะครับ ส่งถึงบ้านให้แน่นอนนะครับ ขอแค่กรอกรายละเอียดที่อยู่ชื่อเบอร์โทรให้ถูกต้องนะครับ ส่งถึงมือแน่นอนนะครับผม และสถานที่แข่งขัน ใครที่ยังไม่เคยเข้า Discord ของ R Z I M Battle Online นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ เอาหยิบมือถือขึ้นมาและสแกน คิว อาร์ Code เข้าตรงนี้ได้เลย มาจอยกันนะครับในเซิร์ฟเวอร์ R Z I M Battle Online นะครับ มีห้องอย่างเดียวเลยคือห้องสนามแข่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รกแน่นอนนะครับ เข้ามาถึงปุ๊บเข้าง่ายนะครับ มีสนามแข่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็มีห้องจุดรวมพลนะครับ เอาไว้พูดคุยกันนะครับ เอาไว้จับคู่นะครับ ประกาศงานแข่งบอกกติกาต่างๆ เอาไว้รวมพลกัน มามาที่ตัวอย่างตารางแข่งขันนะครับ เมื่อน้องๆเข้า มาร่วมแข่งขันถึงวันนั้นปุ๊บ เราจะมีตารางแข่งขันให้ครบ หก รอบเลยนะครับ นี่จับคู่กันล่วงหน้ามาได้เลย น้องๆมีหน้าที่ดูแค่ว่าแต่ละรอบเนี่ยตัวเองจะได้แข่งกับใครนะครับ อย่างเนี้ยอย่างเช่นนะครับ รอบที่ ห้า A แข่งกับ K ใช่ไหมครับ เราก็ไปดูอ่า A กับ K อยู่ตรงไหนอ่า A กับ K อยู่ที่สนามหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปรอที่สนามหนึ่งได้เลยนะครับ เมื่อแข่งจบแล้วเราก็ไปดูรอบต่อไปว่าเราจะได้แข่งที่สนามไหน ก็เข้าไปรอที่สนามแข่งนั้นเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าสนามแข่งนั้นยังมีผู้เข้าแข่งขันที่แข่งกันอยู่แล้วเขายังไม่จบนะครับ น้องๆเข้าไปก็ให้ปิดไมค์ให้สนิทด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นการรบกวนคนที่แข่งยังไม่เสร็จนะครับ และวิธีการแจ้งผลการแข่งขันในแต่ละรอบ เมื่อเราแข่งชนะแพ้ชนะกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ผู้ชนะเท่านั้นนะครับ ทำการแจ้งผลตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ พี่ท็อปจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสแกนตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็แข่งขันรอบที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หมายเลขแข่งขันของผู้ชนะตรงนี้อย่าใส่ผิดนะครับ ถ้าใส่ผิดนี่ เสียคะแนนไปฟรีๆเลย และมุมกล้องที่ใช้แข่งขัน เราคนชาวแวนการ์ดไม่น่าจะมีปัญหาครับ มุมกล้องก็คือขอให้กล้องนะครับอยู่ข้างหน้าของตัวผู้แข่งขันนะครับ มันจะเห็นโซนเห็นเห็นไหล่เห็นแขนเห็นอะไรเนี่ย คือมันจะทำให้เราไม่สามารถซ่อนการ์ดไว้ด้านล่าง หรือด้านบนหรือมีคนแอบเอาการ์ดให้จะยากมากๆเลยนะครับ ขอให้เห็นการ์ดทุกโซนโดยเฉพาะการ์ดบนมือ และต้องดูคู่แข่งดีๆด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคู่แข่งเอาการ์ดบนมือออกจากโซนเมื่อไหร่ ก็ปรับแพ้ได้ทันทีหยุดแข่งได้เลยนะครับ ขอแค่เห็นการ์ดทุกโซนอ่ะและที่สำคัญสนามแข่งด้านล่างนะครับ ขอให้เป็นสนามแข่งที่มีโซนการ์ดชัดเจนนะครับ อาจจะไม่ใช่สนามที่แถมมาจากกล่อง ที ดี ก็ได้ เป็นสนาม playmat ที่สั่งทำโดยเฉพาะหรืออะไรก็ได้ที่มันมีช่องการ์ดอย่างชัดเจนจะได้ดูง่ายนะครับ ประสบการณ์การแข่งจะได้ ดียิ่งขึ้นนะครับผม กรอกใบสมัครนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ยอมรับได้กับกติกาการแข่งนะครับ ก็กรอกใบสมัครได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือว่าจะลิงก์ด้านล่างได้เลย ใส่ชื่อเล่น ชื่อ Discord ของตัวเอง เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ชื่อแคนนะครับ ประสงค์ที่จะรับของรางวัลหรือเปล่านะครับ มีค่าส่ง สามสิบ บาทนะครับ ก็ใครพร้อมแล้วก็สามารถกดสมัครตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ การ์ดที่ใช้แข่งได้นะฮะก็จะเป็นการ์ดของภาค V ทั้งหมดตามด้านบนนี้เลย ด้านบนนี้เลยนะครับ นี่ ของรางวัลนะครับ การ์ด พี อาร์ ประจำเดือนนี้ก็ขึ้นรูปให้เลยนะครับ ปิ้งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ์ด พี อาร์ ของประจำเดือนนี้นะครับ เล็งใบไหนไว้นะครับ ก็เล็งได้เลยนะครับ แชมป์เท่านั้นนะครับที่จะเป็นคนเลือกได้นะครับ นอกนั้นนะครับ คนที่ไม่ได้แชมป์ก็จะเป็นการสุ่มการ์ด พี อาร์ ให้นะครับ แต่ทางเราจะพยายามสุ่มการ์ดให้แบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ นี่น้องๆจะได้มีการ์ดที่หลากหลายนะครับ ชวนเพื่อนมาแข่งเยอะๆนะครับ จะได้มีการ์ด พี อาร์ มาแลกกันนะครับ สมมติว่าเราสุ่มได้การ์ดนี้เพื่อนสุ่มได้การ์ดอีกใบนะครับ ได้ clan ที่เราเล่น เราก็เอามาแลกเปลี่ยนมา trade กันได้นะครับ วันนี้ win-win ทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้ามาแข่งกันเยอะๆนะครับ นี่ยิ่งแข่งเยอะยิ่งสนุกนะครับผม แวนการ์ดนะครับจะได้แบบแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะครับ และสังคมแวนการ์ดการเล่นการ์ดออนไลน์ของเราก็จะได้ขยายใหญ่ขึ้นเยอะๆนะครับ มาเอาการ์ด พี อาร์ จาก R ZIM Card Capital กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย